สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครนยกสินค้านะครับยี่ห้อ Perfect ตัวนี้นะครับจะติดรอกขนาด หนึ่ง ตันมานะครับ พร้อมกับสลิงยาว สามสิบ เมตรนะครับ ใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เครนตัวนี้นะครับสามารถหมุนได้รอบทิศทางนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู นี่ครับ อ่า ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับสวิตช์รอกนะครับ เดี๋ยวโชว์สวิตช์รอกหน่อยนี่ครับ เราก็สามารถควบคุมรอกได้จาก สวิตช์นี้เลย มีขึ้นลง อ่า ใช้งานกันง่าย ๆเลยนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ